อัปเดตเรื่องราวของรถมือสองกันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้มีแคมเปญใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะเลยพอสมควรเลยนะ อันดับแรกเลยนะครับ ชี้แจงเรื่องของตัวบัตรเครดิตก่อนนะครับ ใครที่มีบัตรเครดิต 1 ใบนะครับ สามารถเป็นเจ้าของรถได้จริงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่าสมมติว่ามีบัตรเครดิต1ใบนะครับ แล้วก็ไปทำการซื้อแล้วก็มีประวัติการผ่อนนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรง 6 เดือนถึง 1 ปีเป็นต้นไปนะครับ อันนี้เท่ากับว่าคุณมีสินเชื่อแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำสินเชื่อต่อได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่มูลค่าของนะครับ ยิ่งผ่อนเยอะเราก็มีสินเชื่อเยอะนะครับ หรือว่าวงเงินอนุมัติมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราอ่ะจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ได้ยอดเงินที่มันเต็มนะครับ เรื่องเงินดาวน์ก็อาจจะไม่ต้องใช้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีสินเชื่อนะครับ บางทีจัดวงเงินอาจจะไม่เต็มนะครับ เราอาจจะต้องบวกเรื่องของเงินดาวน์ขึ้นไปนะครับ นั่นคือคำถามที่ทุกคนอาจจะเคยถามมาว่า ออกรถต้องใช้เงินดาวน์หรือเปล่านะครับ ง่ายๆเลยถ้าคุณมีประวัติการผ่อนที่ดีตรงนะครับ แล้วก็ผ่อนเยอะเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาขอสินเชื่อแล้วอาจจะได้วงเงินที่มันเต็มด้วยนะครับ อันนั้นก็คือจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย อันนี้คือประเด็นข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ 2 ก็จัดแคมเปญอีก 1 ชุดนะครับ ก็คือรถที่มันเป็นรถที่แบบวิทยุ 2 ดินนะครับ 2 ดินก็คือมีสามารถเล่น FM AM ได้นะครับ เสียบ USB AUX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะจัดให้แบบเป็นจอ Android ไปเลยนะครับ อัปเกรดเรื่องของตัวฟังเพลงนะครับ บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีบลูทูธไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปซื้อบลูทูธมาอันละ100 200ก็เดี๋ยวมันก็พังอะไรเงี้ย ก็ผมก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเดินทางโดยแบบฟังเพลงลื่นไหล touch screen อะไรเงี้ยได้สบายๆนะก็ติดจอ Android ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งพะวงเสียบสายเสียบอะไรอยู่ต่อบลูทูธไปเลยนะครับ ก็รถที่มันเป็น 2 ดินก็จะมีหลายคันนะครับ อย่างเช่นแบบพวกวีโก้ตัวเก่าๆหรือว่าตัวใหม่ๆนี่ก็จะมี 2 ดินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันสามารถเชื่อมบลูทูธได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าทุกคนบอกว่าอยากได้จอ Android เดี๋ยวจัดให้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวของแถมนะครับ เมื่อกี้ก็ของแถมมาแหละ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของแถมที่แบบแถมเลยอ่ะ ผมเพ่งเล็งถึงว่า เวลาซื้อรถเนี่ยสิ่งสำคัญเลยจริงๆอ่ะมันก็มีหลายส่วน แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของความสำคัญเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือกล้องหน้ารถนะครับ เอาไว้บันทึกภาพวิดีโอ บางคนบันทึกเป็นเรื่องราวทำ story บางคนบันทึกเป็นหลักฐานอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ควรมี ผมก็จัดแบบ Full HD มาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคันเลยนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแบบ Full HD แบบของดีเลย แล้วก็บวก Memory Card นะครับ ความจุเยอะๆ เดี๋ยวจัดให้ทุกคนเลย ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องความสำคัญจริงๆอ่ะนะครับ มันก็จะมีอีกหนึ่งข้อที่ตอนนี้ทางร้านตั้งเป็นมาตรฐานแล้วนะครับ ก็เรื่องของตัวยาง ยางเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนหมดละ ผมมาเพ่งเล็งว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ปี 2025 นะครับ ปลายปีด้วย นะถ้าต่ำกว่าปี 24 ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ ยกชุดเลย พร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นมาตรฐานของร้าน มาริโอ้มอเตอร์ เลย 30 วันนะครับ จะรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ 7 วันแรกรับประกันความพึงพอใจ เอาละครับ ก็นี่แหละครับ เรื่องราวที่ผมกำลังจะมาบอกทุกคนนะครับ ในช่วงพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับ ปี 68 เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนนะครับ อย่าลืมเช็ครถ ตรวจรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าสภาพรถต่างๆนะครับ ก็ตรวจเช็คกันได้นะครับ หรือว่าเข้ามาให้ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับทำการตรวจเช็คก็ได้ ร้านอยู่ที่ลำลูกกาติดเส้นที่ใหม่จังหวัดปทุมธานีครับผม ชื่อร้าน มาริโอ้มอเตอร์ search ได้เลยเจอครับ